อันนี้ใครมันานะมันหักแค่หักก่าตัวบาแบวเขาตัดแย่ดตัดเดตายเห็นบอกต้องถูกมันอันนี้เราถูกมันบปับบปับอยู่เออมันกันนดหัว่อยโน้่นแดงเละมัละนี่มันแดงนันนะ อันนี้อึ้งแดงอันเนี้ยมันตั้งแดงอึ้งเผาไปจังไหมอึ้งเผาอึ้งเผาอ่ะอันนี้อึ้งยังนะอ,อึ้งอ่างอึ้งอ,อ,อ่างแล้อยู่บ้านเราไปไต่เนาะไต่อือ,อ กกักือก็ย่นี่แซบห้ี่นะานไปได้สีอประเทศครับจิมตาขนดนำอากละมือน่ยพอวาไม่หอยากน้ำก็ตเียดปใชมื่อไหะ่ไม่ดกระปาด ดีดหมดเลยมันดีเขียนได้ยูยน่าโยและนี่คือเสียงจกเด็กวัดแข่งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กนัดพูดเบาๆแต่กลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจ